รถมินิแวน7ที่นั่งเข้าใหม่นะครับ ประกอบนอกทั้งคันนะครับเรียกได้ว่าใครรักครอบครัวต้องห้ามพลาด คันนี้ครับ Toyota Voxy 2.0 ZS ครับ
Say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะและชาว ONE2AUTO ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Fresh ONE2AUTO นะครับ และรถข้างๆผมนะครับก็คือ Toyota Voxy นะครับ 2.0 ZS คันนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะฮะ เป็นรถที่เรียกได้ว่าประกอบนอกทั้งคันนะครับ ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะฮะไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไบโปรเจคเตอร์ LED นะครับและมีในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วยการตกแต่งในส่วนของกระจังหน้าและด้านหน้านะครับมันก็จะมีลายโครเมียมแล้วก็เป็นลายสีดำ black gloss แบบนี้นะครับรวมถึงโลโก้นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัวเดียวกับ
Okay.
Vellfire นั่นเองนะครับในฝากระโปรงเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะเบนซินนะครับเครื่องยนต์เนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่ 152 แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณสัก 15 โลลิตรนะครับใครที่ต้องการแบบรถเป็นมินิแวน7ที่นั่งแล้วเป็นรถครอบครัวนะฮะอันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยนะครับและเป็นรถที่ประกอบนอกด้วยหาได้ยากมากๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวล้อแม็กของรถคันนี้กันดีกว่าครับว่ามีล้อแม็กให้มาขนาดไหนเป็นลายไหนครับ แม็กของ Toyota Voxy คันนี้นะครับให้มาเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นลาย two-tone ครับเป็นสีเทาเมทัลลิกพร้อมกับสลับกับสีเงินนะครับตรงนี้สวยมากๆเลยเป็น 6 ก้านนะตรงนี้นะครับมีในส่วนของไซส์ยางที่เป็นขนาด 205/60 R16 นะและยางเนี่ยเป็นปี 2023 นะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานและไม่ต้องเปลี่ยนยางคันนี้ซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับนะขยับขึ้นมาครับตัว กระจกมองข้างนะครับก็เป็น wrap สติกเกอร์สีดำแบบนี้และมีไฟเลี้ยวนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับได้เห็นได้ว่าทางเจ้าของเดิมครับมีการ wrap สีเป็น two-tone ด้วยก็คือสีส้มแล้วก็สีดำนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะนะมือจับประตูนะครับมีเขาเรียกว่า keyless go นะครับตรงนี้มีการแตะ ล็อกรถแล้วก็เปิดประตูรถจากตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ประตูแถว2นะครับเป็นประตูเขาเรียกว่า power door electric slide นะครับก็คือเป็นการเปิดประตูแบบเปิดไฟฟ้าครับผม ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ท้ายรถ Toyota Voxy นะครับความจริงแล้วนะครับ Toyota Voxy คันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกเนาะแต่ว่าในส่วนของเจ้าของเดิมนะครับก็มีการเอาไปตกแต่งนะครับให้เป็นสีส้มและหลังคาดำเป็น
Okay.
two-tone แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงท้ายรถของ Voxy กันนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวไฟท้ายนะครับก็ไฟท้ายเป็น LED นะครับแล้วก็มีรมดำแบบนี้นะแล้วก็มีการตกแต่ง โครเมียมนะครับพร้อมกับตัว Voxy ที่เป็นสีดำนะครับสปอยเลอร์เป็นสีดำตรงนี้ก็คือ wrap สติกเกอร์มานะครับมีที่ปัดน้ำฝนพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับกระจกด้านหลังบานใหญ่นะครับก็จะเป็นกระจกที่เรียกได้ว่ามีไล่ฝ้ากระจกบานหลังด้วยนะครับรวมถึงด้านล่างตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะครับนะแล้วก็มีกล้องนะครับถอยหลังด้วยนะครับมาแบบครบๆกันเลยนะครับและค่อนข้างที่จะเป็นประตูบานใหญ่ด้วยนะครับ เราเปิดท้ายรถมานะครับ เราจะเห็นพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่า สามารถที่จะเก็บกระเป๋าและเกตและก็ของที่เป็นแนวตั้งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ภายในของตัวรถคันนี้นะครับ Toyota Voxy นะครับต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้าง สปอร์ตนะฮะนึกว่าจะแบบว่าเป็นแนวครอบครัวแบบจ๋าๆซะอีกนะครับแต่ว่าตรงนี้สปอร์ตนี่หมายถึงอะไรการตกแต่งนะครับภายในเนี่ยมันจะเป็น เน้นในเรื่องของสีดำสีส้มนะครับทำให้มีความรู้สึกสปอร์ตรู้สึก สนุกสนานนะรู้สึกแบบมันมีความแบบ ตื่นเต้นน่าใช้งานนะครับแล้วก็สีดำ Black Gloss เนี่ยทำให้ตัดกับตัวความสนุกสนานเป็นเคร่งขรึมดุดันนะครับดูแข็งแรงนะครับเลขไมล์ของ Voxy คันนี้นะครับปี 2020 นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 67,000 โลนะครับเจ้าของเดิมเรียกได้ว่าใช้งานแบบไม่ค่อยเยอะนะพวงมาลัยนี่ฮะมีหุ้มหนังนะครับและก็ระบบความปลอดภัยนะครับที่เขามากับระบบCruise Control และก็ระบบLane Keeping นะครับที่อยู่ด้านขวาของผู้ขับขี่นะฮะตัวหน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอที่ติดตั้งมาแล้วนะครับใครที่เอารถคันนี้ไปใช้นะก็เรียกได้ว่าใช้ได้เลยสะดวกสบายเลยนะครับนะแอร์แยกปรับอากาศซ้ายขวาดูโอนะครับและมีปุ่มฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไล่ฝ้ากระจกมองหน้ากระจกมองหลังนะครับรถคันนี้สามารถจอดขวางได้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างครบเลยนะเรื่องฟังก์ชันความปลอดภัยนะฮะใคร ซื้อรถคันนี้ไปใช้นะผมบอกเลยตอบโจทย์การใช้งานในลักษณะครอบครัวหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนะน่าใช้มากๆเลยครับเดี๋ยวพาไปดูที่นั่งแถว2กันดีกว่าครับ นี่ท่านผู้ชมครับประตูเขาเป็นเขาเรียกว่าประตูไฟฟ้าแบบสไลด์นะครับแล้วขึ้นมานั่งบนรถนี้ พื้นที่นั่งแถว2นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งจำเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับและตรงที่ผมนั่งนะครับเป็นเบาะหนังนะครับและก็ด้านบนนะครับมีในส่วนของตัวซันรูฟผมบอกได้เลยนะครับรุ่น ZS เท่านั้นนะครับถึงจะมีในส่วนของซันรูฟตรงนี้รถแบบนี้ก็ต้องมีจอทีวีเพื่อสร้างความ entertainment สำหรับผู้ที่นั่งอยู่แถว2นะครับ นี่จอแถว2ก็ตรงแถว2ก็มีทีวีด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครที่ชอบดูทีวีดูหนังฟังเพลงหรือร้องคาราโอเกะก็มีตรงนี้ให้ด้วยเปิดปิดได้ง่ายด้วยปุ่มก็มีนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับรวมถึงมีรีโมทมาให้2อันแบบนี้ด้วยนะครับใครที่ชอบร้องคาราโอเกะก็ห้ามพลาดนะครับรถคันนี้นะร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับToyota Voxy คันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นปี 2020 นะฮะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 67,000 โลนะครับใครนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถที่เป็นครอบครัวแล้วตอบโจทย์ในเรื่องของการออกพื้นที่ไปต่างจังหวัดระยะทางไกลๆนั่งสบาย แล้วก็มีactivity ทำในตัวรถนะครับแต่ว่าไม่ใหญ่เท่ากับ Vellfire นะครับคันนี้ตอบโจทย์แบบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Voxy นะครับคันนี้เป็น 2.0 ZS นะครับราคาป้ายแดงเขาเคยขายเกือบ 3 ล้านเลยหรือ 3 ล้านต้นๆแล้วแต่ออปชันเนาะมันมีหลายออปชันให้เลือกนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ONE2AUTO นะครับเราขายแบบราคาพิเศษเลยให้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับราคาเราอยู่ที่ 1,599,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับเรียกได้ว่าเครดิตดีประวัติดีนะครับยังไงนะครับลองมาเช็คดูได้นะครับบัตรประชาชนใบเดียว 1 ชั่วโมงรู้ผลรับรถได้ทันทีนะครับและอย่าลืมนะครับซื้อรถกับเรานะครับ ติดต่อมาได้ที่ 061-674-5885 นะครับ หรือว่าช่องทางออนไลน์นะครับ ก็จะมี Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของ ONE2AUTO นะครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม ต้องที่ ONE2AUTO เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down.